ก็เอาไอ้โพยอันเนี้ยยี่สิบช่องเนี่ยมาแปลงเป็นโพยในสายนะครับซึ่งก็ได้จากคุณพี่เสื้อเหลืองเนี่ยนะครับกล้องต่างๆเนี่ยเห็นอันนี้น่าจะไอรอเขาก็ซูมอะไรกันลงไปแล้วก็ตรงกันกับโพยยี่สิบช่องสไลด์ถัดไปครับ
ท่านประธานครับ
โพยยี่สิบช่องเนี่ยท่านประธาน
ท่านประธานครับ
มีหลายฉบับนะ
เดี๋ยวพี่มีข้างหลังประท้วงครับ
ท่านประธานที่เคารพ ประเทืองมนตรี สมาชิกวุฒิสภา ผมอยากถามคนที่อภิปรายอ่ะไม่ต้องพูดเรื่อง ข้อบังคับกันหรอก จะอภิปรายสวใช่ไหมหรือจะอภิปรายนโยบายรัฐบาลตอบมา เดี๋ยวได้เจอกัน
ท่านประธานครับ
ขอบคุณ
ท่านประธานครับ
ครับ
ท่านประธานขอประท้วงครับ
เจอเจอครับ
ครับเรียนท่านประธานผมชุติพงศ์ครับพรรคประชาชนในฐานะสมาชิกรัฐสภาต้องถามว่าท่านผู้ประท้วงเมื่อสักครู่ประท้วงด้วยข้อบังคับไหนครับแล้วคำที่พูดตะกี้ผมว่าควรถอนนะครับ ขอท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับ
ผมไม่ไม่อยากเห็นพฤติกรรมแบบนี้
ครับครับ ท่าน
ในรัฐสภานะครับ
ครับ ท่านสว
ผมขอให้ท่านประธานขอให้ท่านถอนเลยครับ
ครับได้ได้ คุณสวสวคิดด้วยความเคารพท่านครับคุณประกวุฒิเขาขอให้ถอนที่เราบอกเดี๋ยวเจอกันอันนี้เป็นการประชดประชันเป็นการท้าทายท่านถอนเลยครับคำว่าเดี๋ยวเจอกัน
ท่านประธานครับถอนเรื่องอะไรฮะ
ครับครับครับขอบคุณครับ ต่อไปคุณวายโยครับผมว่า ประเด็นนี้ไม่ได้
เอาท่านวโยถอนเรื่องอะไร
ขอขอถอนแล้วใช่ไหมฮะ ถอนคำว่าเดี๋ยวเจอกัน มัน มันไม่หยาบแต่ว่ามันประชดประชันกันมันเสียดสี
อ๋อไม่คิดถึงอ่ะ ท่านประธานครับ มาไอ ระเบียบวาระรู้ว่าทั้งนั้นแหละ แต่ผมค่ายขอเรียนถามว่า วันนี้อภิปรายนโยบายรัฐบาล หรืออภิปรายสวนั่นคือละเอียดอ่อนแล้ว เรื่องมันอยู่ที่กระบวนการไม่ว่ากกตหรือต่างมันอยู่อยู่แล้วให้กระบวนการมัน
ครับครับ อ่าโอเค
ทำงานของเขาเถอะ
ครับเข้าใจเข้าใจครับ
แต่วันนี้ อภิปรายนโยบายใช่บางข้อท่านพูดถูกแต่มันนี่มันเล่นลึก
ครับ
เจตนาคืออะไรท่านก็รู้กันทั้งนั้น
ครับ
ขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ ก็อยากให้
ไม่ถอนนะ
เขาไม่เขาไม่เขาจะไม่ถอนพฤติกรรมข่มขู่เพื่อนสมาชิกใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เขาเขาถอนแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังครับ
เอายังเหรอเอาคุณ ถ้า คุณประเทืองฮะ
ไม่ต้องถอนก็ได้นะครับ
ต้องต้องถอนครับถ้าถ้าไม่ถอนผมไม่อนุญาตให้คุณนั่งนั่งอยู่ในห้องประชุม
ให้ให้ประชาชนรู้ไปเลย
ต้องต้องถอนครับมันเป็นข้อบังคับของสภาครับเมื่อประธานวินิจฉัยว่าเกิดความเสียหายให้ถอนท่านต้องถอนถ้าไม่ถอนผมก็ไม่ให้ท่านนั่งในห้องประชุมท่าน
ครับ ท่านประธานครับ ท่านประธานครับประเทืองมนตรี สมาชิกวุฒิสภา ท่านให้ผมให้ผมถอนเรื่องอะไรครับ
คำว่าเดี๋ยวเจอกัน
ครับได้ครับถอนครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากคุณประเทืองครับขอบคุณมาก